เอาละฮะแล้ววันนี้ค่ำคืนวันนี้สายแรกที่จะเข้ามาประเดิมในการ Fighting มวลหมู่ของเรานะครับจะเป็นสายของคุณเคครับคุณเคนะครับปัจจุบันนี้อายุ33ปีนะครับคุณเคมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในกรุงเทพของเราเนี่ยแหละฮะเหตุการณ์นี้ผ่านมาได้สัก20ปีละคุณเคให้ชื่อเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับให้ชื่อเรื่องนี้ว่ามันคืออะไรนะครับนะเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้จากปากของคุณเคดีกว่าครับสวัสดีครับคุณเค
สวัสดีครับ
นะคุณเคเสียงใสมากเลยครับตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ครับผม ตอนนี้อยู่กรุงเทพแถวท่าพระครับ
อยู่แถวท่าพระนะครับนะฮะฟัง The Shock ผ่านช่องทางไหนครับเนี่ย
ก็ปกติจะฟังแห้งอะครับ แล้วก็สดบ้างก็ทาง
อ๋อ
YouTube อะครับ
ฟังบ้างทาง YouTube นะวันนี้ก็คือนอนดึกได้ก็เลยได้มีโอกาสมาเล่าสดๆให้ได้ฟังกัน
ครับ ใช่ครับผม
นะครับคุณเคนะฮะตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยครับผมครั้งแรกเลย
ครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
ค่อยๆเล่านะฮะเหมือนเล่าให้เพื่อนฟังนะฮะให้น้องฟังให้พี่ฟัง
ครับผม
จะได้ลดความตื่นเต้นนะเราจะไปด้วยกันจนจบเรื่องครับเค
ครับผม
มานะฮะมาลุ้นกันนะฮะว่าเคจะได้ตั๋วใบแรกไป ร่วมทริปนี้กับเราเปล่าถ้าได้ไปเนี่ยจะไปไหม
ไปครับ <laughs>
ไปนะเพราะฉะนั้นเอาให้สนุกเอาให้เต็มที่เลยครับเคเรื่องนี้20ปีผ่านมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนั้นครับเชิญเลยครับ
ครับผม จริงๆจะบอกว่ามันไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ในความรู้สึกผมนะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแปลก
อืม
ถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงแล้วผมเป็นคนที่ไม่กลัวผีเลยตั้งแต่เด็ก
เหรอ
เพราะว่าที่บ้านจะโดนปลูกฝังว่าไม่ให้เชื่อหรือไม่ให้กลัวว่ามันไม่มี ผมจะเป็นเด็กแบบนี้เลย ตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับ อือฮึ
ทีนี้เข้าเรื่องเลย
อือฮึ
บ้านที่ผมอยู่เนี่ย ลักษณะที่ผมนอนเนี่ย คือผมจะนอนกับพ่อกับแม่
อืม
ห้องนอนก็คือก็เป็นสี่เหลี่ยมมีห้องน้ำในตัว
ครับ
ตรงที่ผมนอนเนี่ย ผมจะนอนติดหน้าต่าง หน้าต่างก็คือจะอยู่ขวามือ ผมนอนชิดกับหน้าต่างเลยคือติดกำแพงเลย แล้วก็จะเป็นแม่กับพ่อผม
อืม อือฮึ
ทีนี้หน้าต่างเนี้ยถัดจากหน้าต่างไปมันก็จะเป็นกำแพง กำแพงกั้นก็คือเป็นครัวหลังบ้าน แล้วก็มีนักเขาเรียกว่าอะไรนะกันสาดยื่นออกมา แต่ว่ามันไม่ได้ปิดนะมันก็จะมีไฟที่เป็นไฟเหลืองๆของไฟทางนะ
ครับ อืม
ส่องเข้ามาที่หน้าต่าง มันก็จะเห็นบรรยากาศภายในห้องพอสมควรยิ่งดึก
อือฮึ ครับ
มันก็จะยิ่งเห็นชัดขึ้น ถ้าตาเราปรับสภาพได้
อืม อือฮึ
ทีนี้ก็อยู่ที่เนี่ยมานานพอสมควรแล้ว ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จนมีอยู่วันหนึ่ง ผมนอนอยู่แล้วด้วยความที่ปวดฉี่
อืม
ดึกมากแต่ว่าไม่ได้ดูนาฬิกาว่าตอนไหน
ครับ
ปวดฉี่ลืมตาขึ้นมา สิ่งที่ผมเห็นก็คือเป็นลักษณะของคนแก่ ภาพที่เห็นคือลอยเข้ามาจากหน้าต่างตามแสงไฟเข้ามา
อืม อือฮึ
ความชัดอยู่ที่ประมาณ 80% คือยังสามารถที่มองทะลุไปได้
ครับ
แต่คือชัดมากแล้วใกล้มากเพราะหน้าต่างคือแบบผมเอื้อมมือก็คือเป็นหน้าต่าง
อืม
พอลอยเข้ามาเสร็จลอยเข้ามาเสร็จลอยเข้ามาจำนวนเยอะมากๆจนผมนับไม่ได้ว่าเป็นเท่าไหร่
อืมๆ ครับ
ลักษณะที่ลอยเข้ามาก็คือเป็นคนแก่แล้วก็เหมือนประมาณทำหลังค่อมๆแล้วก็แบมือมันขออะไรเราสักอย่างหนึ่ง
อืม เหรอครับเออๆๆ
ครับผม ก็ลอยเข้าไปเรื่อยๆด้วยความที่เป็นเด็กแล้วผมไม่กลัวผมรู้สึกแค่ว่ามันคืออะไรนี่มันคืออะไรเนี่ย
อืมอืม
ก็เลยแบบยังไม่กล้าที่จะแบบ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมก็เลยตัดสินใจคลุมโปงแล้วนอนกอดแม่แล้วก็หลับไป
ครับ
จนตื่นเช้ามาก็แบบมานึกว่าเอ๊ะมันฝันหรือมันคืออะไรด้วยความที่เด็กมากๆเนาะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรก็ไปโรงเรียนไปเล่นอะไรปกติแล้วก็กลับมาบ้านเหมือนเดิม
อืม อืมๆ ครับ
คืนที่สอง เหตุการณ์มันเหมือนเดิมเป๊ะๆทุกอย่างเลย
อืม
ลืมตาตื่นขึ้นมาปวดฉี่ภาพที่เห็นคือเหมือนเดิมลืมตาขึ้นมาก็เห็นคนแก่หลังงอๆหลังค่อมๆแล้วก็แบมือแต่ลักษณะที่เห็นนะพี่เขาไม่ขยับนะครับมันเป็นภาพนิ่ง
อา อา ครับ อืม อืม
แล้วก็ค่อยๆลอยเข้ามาลอยเข้ามาผ่านไปพอเข้ามาในห้องมันก็จะมืดมันก็จะจางหายไปหายไป
ครับ
ผมก็เหมือนเดิมเลย แม่มันก็ปวดฉี่นะมันก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่มันคืออะไร
อืมๆ เออ
ก็คลุมโปงหลับต่อไปเหมือนเดิม
ครับ
ทีนี้ละคืนสุดท้ายคือคืนที่สาม
อือฮึ
เวลาเดิม ตื่นมา เห็นเหมือนเดิมพี่
อืม
มันเห็นแบบเดิมจริงๆผมก็หันไปมองแม่แล้วก็เขย่าแม่แต่ไม่ได้เขย่าแรงมากแม่ก็ไม่ตื่นคือวันนี้มันไม่ไหวจริงๆเป็นไงผมก็ต้องฉี่ให้ได้
ครับ อืมๆ อือฮึ อืม ครับ
ผมก็ลุกนั่ง
อือฮึ
เนี่ยถ้าเราเอื้อมมือไปคือจับโดนเขาได้เลยมันใกล้กันขนาดนั้น
อืม ครับ
แล้วผมก็ตื่นมาแล้วแล้วผมก็คือไม่ได้ฝันแล้วแล้วนี่คืออะไร
อือฮึ
ผมก็เลยตัดสินใจลุกและชนในสิ่งนั้นไปมันก็แบบ เหมือนฟุบอย่างเงี้ยพี่
คือมันทะลุตัวเราออกไปเลยอา
ใช่ครับ ทะลุเข้าไปแล้วมันก็แบบเหมือนฟึบแล้วมันก็แบบ
ครับ
มีความรู้สึกว่ามันเย็น
อ๋อ
ครับมันเย็นรอบตัวเราไปเลยแบบวุบไปเลยแล้วผมก็วิ่ง
ครับ อือฮึ อือฮึ
วิ่งเพื่อที่จะไปเปิดไฟแล้วเข้าห้องน้ำ
อืม
พอเข้าห้องน้ำเสร็จก็ชะโงกออกมาดู ก็สรุปเหตุการณ์ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมก็กลับไปนอน พอกลับไปนอนเสร็จหลังจากวันนั้นนะผมก็ไม่เคยเจอสิ่งนี้อีกเลย
อืม
แล้วผมไม่เคยเล่าให้แม่หรือพ่อฟังจนผมอายุประมาณ25
ครับ
ผมถึงมาเล่าให้เขาฟัง
ก็คือทิ้งเวลาอยู่ณตอนนั้นถ้าผ่านไป20ปีเคอายุประมาณสัก12-13
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ13ปีที่เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจตลอดเวลากับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น3วันที่บ้านเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังครับนะฮะ คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับ
แม่เขาก็ตกใจว่าเจอเหรอเพราะว่า
อืม อือฮึ
มันมีเรื่องเล่าขานกันบริเวณตรงมุมตรงครัวครับมันเป็นทางสามแพร่งที่เขาเอากระทงอะไรต่างๆนานามาไหว้แบบ
อืม อื
ผีเจ้าที่หรืออะไรประมาณเนี้ย
ม ครับ
เพราะคนรอบๆบริเวณนั้นน่ะเขาจะเจอเป็นลักษณะผู้หญิงแก่บ้างอะไรบ้าง
อืมอืม
คือไม่ซ้ำกันที่เขาเจอ
อืมอืม
เจอในยามวิกาลบ้างดึกๆบ้างมาเดินบ้างเดินบนกำแพงเกาะกำแพงห้อยบ้างอะไรแบบเนี้ย
ครับ อืม อืม
แต่มันเป็นเรื่องเล่าแม่ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
อือฮึ
แต่แม่ผมก็ไหว้ไหว้แล้วจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรแม่ผมเป็นคนที่ดวงดีกับสิ่งที่แบบการพนันอ่ะคือซื้อหวยอะไรก็ถูกตลอดแต่เขาก็จะทำแบบเนี้ยไหว้ตลอดเวลา
อืม อ๋อ ครับ อือฮึ เออเท่ากับอารมณ์ถ้าเรามองนึกย้อนอย่างนี้เคการที่คนในบ้านโดยเฉพาะแม่เราเนี่ยมีการไหว้สัมภเวสีทุกวันทุกวันทุกวัน
อืม ครับ ครับ
นะครับเราเคยได้ยินคำพูดคำพูดหนึ่งซึ่งจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้นะเขาก็ว่ากันมาการไหว้ผีเหล่านี้
ครับ
นะ
ครับ
ยิ่งไหว้ยิ่งไหว้ยิ่งไหว้ มันยิ่งทำให้เหมือนอารมณ์ประมาณว่าวิญญาณเหล่านี้
มาขอเลยพี่
มันใช้คำว่าเคยตัว
อืม
ใช้คำว่าเคยตัวแล้วกันเนาะนะฮะ
ครับ
นะฮะก็จะวนเวียนมาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ฉันเคยได้วันไหนที่ฉันไม่ได้
อาๆแล้วลักษณะ
ฉันก็จะรู้สึกไม่พอใจ
ครับลักษณะมาแบมือแล้วก็มาทำให้เราเห็นแต่คือไม่ได้มาทำน่ากลัว
อืม อืมแล้วก็คือการที่เคเห็นก็เหมือนเขาก็อาจจะเป็นวิญญาณที่ดีแต่ด้วยความที่เขาคงจะแบบว่าอ้าว
ทำหน้านิ่งๆครับ
แม่ไม่เห็นเว้ยกลายเป็นลูกเห็นว่ะ นะจะถ้าทำให้กลัวเดี๋ยวลูกไปบอกแม่แม่ก็จะไม่ไหว้ฉันฉันก็มาปกติของฉันธรรมดาแล้วกันแต่คือแปลกที่วันแรกที่คือเคเห็นลักษณะคือมันไม่ได้เป็นแค่
ครับ ครับ ครับ
คนเดียวตนเดียวถูกปะ
ใช่ครับพี่
มาเต็มไปหมดเลยอ่ะ
มันเยอะเยอะมากครับแบบ
เออ
เคลื่อนที่ไหลเข้ามาตลอดไหลเข้ามาตลอดเวลา
อืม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 ก็เป็นตามคำที่แม่เขาเล่าว่าตรงนั้นมีสัมภเวสีมีวิญญาณค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ก็คงจะหลายตนแหละฉันไม่ได้กินเลยเธอลืมฉันหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
เออเธอลืมฉันหรือเปล่าเนี่ยฉันมานะแล้วก็คงเหมือนคุยกันนะว่าเฮ้ยถ้ามาเยอะๆแบบนี้เนี่ยลูกเขากลัวนะเดี๋ยวฉันเป็นตัวแทนเองดีกว่า
ใช่แต่ผมไม่กลัวไงพี่เขาก็คงแบบ
เออ
<chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
เออก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าเรามองในมุมนี้นะ
เออ ครับ
อ่าฮะอ่าฮะเออ พอแม่บอกอย่างนี้เสร็จสับอ๋อมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เรานึกคิดกันตั้งแต่แรกคือแม่แหละเป็นคนนำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้ามาสู่ภายในบ้านเอง
ครับ
อ๋อฮะ
เสร็จแล้วจริงๆมันจะเหมือนสรุปนะครับพี่คือตอนที่ผมเล่าไปณจุดนั้นนะแม่ก็บอกประมาณนี้แหละว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้
อืม อืม อืมอืม
แต่ต้นเรื่องที่ผมตั้งชื่อไว้ว่ามันคืออะไรมันคืออะไรจริงๆพี่
อืม ใช่ก็คือเราไม่รู้อืม
เพราะผมจำได้ ว่าหนึ่งในเงานั้นอ่ะอย่าใช้คำว่าเงาเป็นตนเลยดีกว่าพี่
อืม
มันมียายผมอยู่ด้วยซึ่งยายผมยังไม่เสียชีวิตพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเคขนลุกว่ะอันเนี้ย จริงเหรอ
ครับพี่ ทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับ
เฮ้ย
คือมันเป็นภาพที่ติดตาพี่มันเป็นภาพที่ติดตามากและมันเห็นชัดมาก
ในวันแรกอะนะ
ทั้ง3 วันเลยพี่มียายผมอยู่ในนั้น
ทั้งสามวันก็คือ วันแรกมาเยอะวันที่สองมาหนึ่ง
ไม่มาเท่าๆกันพี่ไหลเข้ามาเหมือนกันแต่มีหนึ่งในนั้นคือยายผมที่ยายผมยังไม่เสียชีวิตไงพี่ผมเลยตั้งชื่อว่ามันคืออะไร
มาเท่าๆกัน อ๋อเหรอ เอ้ยเอ้ย อืมอันนี้งงเหมือนกัน
ผมเคยเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังเขาก็
อืม
ให้คำตอบผมไม่ได้เหมือนกันโดยที่ผมเนี่ยตอนจบแบบเนี้ยเขาก็มืดเหมือนกันไม่รู้ว่าคืออะไร
ครับ อืม ซึ่งยายไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับเราถูกปะ
ใช่ครับยายอยู่ต่างจังหวัดครับ
ยายเป็นคนที่
แต่ว่ายังแข็งแรงนะพี่
ถือศีลบำเพ็ญเพียรทำบุญทำทานอะไรเยอะไหมครับ
ผมว่าไม่เยอะครับแต่มีบ้างไม่ใช่เป็นคนแบบที่ทำบุญมากอะไรก็ปกติทั่วไปแต่ก็มีทำบ้าง
อืมโอ้โห อันนี้ เอออันนี้แปลกอันนี้แปลก
ครับผมบอกว่าอาจจะไม่น่ากลัวแต่มันเป็นอะไรที่แปลกที่หาคำตอบไม่ได้
เออ อืม อืมอืมถ้ายายเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมันก็ยังได้ว่าเออ
ใช่ไงพี่มันจบเลยเนาะ
อืมมันจบทุกอย่าง
ครับ
อ่ะมีคนส่งข้อความมาเราลองวิเคราะห์ไปด้วยกันนะเคนะ
ครับ
คุณตังบอกว่าหรือว่าเป็นทวด เป็นไปได้ไหม
ไม่ใช่ครับผมมาอยู่กับยายด้วยตอนเด็กอ่ะซึ่งเราจำได้เราคลุกคลีกับท่าน
อืม เคยเห็นทวดป่ะเราเคยเห็นทวดป่ะ
ทวดเกิดมาไม่ทันครับแต่มีรูปแต่หน้าก็จะคนละแปลนกันเลยครับ
หรออ่ะตัดมาแล้วนะ
ใช่
อืม อ่าฮะ คิดถึงหรือเปล่านะตอนนั้น หรือมันจำ
อยู่ในช่วงประมาณสัก
หรือว่ามัน
เดือนสองเดือน
หรือว่ามันจำไม่ได้แล้วว่าช่วงนั้นคิดถึงยายอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือลักษณะก็คือว่าผมมาไปอยู่ได้เดือนสองเดือนแล้วผมอ่ะไม่อยากอยู่ด้วยซ้ำคืออยากอยู่กับพ่อกับแม่มีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงนั้นเอง
อืม อืม อืม
แล้วก็กลับมาอยู่กับพ่อแม่เหมือนเดิม
อืม อืม
แต่ใน3 วันที่มันเห็นมันคือชัดเจนมากผมใช้คำว่าชัดเจนนะปัจจุบันเนี่ยผมยังจำภาพได้อยู่เลยว่า
อืม ครับ
มันเป็นยังไงเริ่มต้นยังไงแล้วมันมีใครบ้างแต่ผมอะ
อืมอืม
หน้าคนพวกนั้นได้แต่อาจจะไม่ทั้งหมดแต่จำได้บ้าง
อืม อืมอืมอืม
แต่ที่แม่นเลยก็คือยายอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้แปลกอันนี้แปลก
มันชัดเจนนะพี่หน้าต่างมันแค่เอื้อมมือก็คือหน้าต่างแล้วเงามันผ่านตัวเราลงมา
อืมอืมอืม ถ้าจะมองอีกในมุมหนึ่งก็คือความที่เคเนี่ยไปอยู่กับเขาแล้วไม่มีความสุข เหมือนบางสิ่งบางอย่างก็พยายามที่จำแรงออกมาว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่กับเคเนี่ยเขามีความสุขนะ แต่เขาอาจจะเป็น
ครับ
คนอายุเยอะที่อาจจะห่างการเลี้ยงเด็กมานานมากอ่ะจนไม่รู้ว่าจะต้องดูแลเด็กยุคนี้แบบไหนไงก็เลยไม่สามารถที่จะให้ความสุขกับเคได้เต็มที่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่เนี่ย
อืมอืม
มันก็คิดได้หลายแง่มุมเนาะแต่ยังไงก็ไม่มีบทสรุปอะผมว่า
เออเนาะ ก็ไม่มีบทถ้าอย่างนี้มันก็เหมือนกับไก่กับไข่อะเราก็หาบทสรุปไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเนาะงั้นก็ต้องย้อนกลับไปครับก็ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้มันเป็นปริศนาต่อไป
ใช่ ใช่
การที่มันหาคำตอบไม่ได้มันคือสิ่งเหนือธรรมชาติ
ใช่
เราอย่าไปหาคำตอบกับมันยิ่งหาคำตอบกับมันยิ่งหาไม่เจอครับปล่อยวางดีกว่า
ครับผม ครับ
เนาะโอเค
ใช่
นะครับนี่คือเรื่องราวประมาณนึงนะ
ครับพี่
ครับกับสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้ฮะมันคืออะไรจริงๆตามชื่อเรื่องเลยเค
ครับผม
นะฮะโอ้โหนะฮะขอบคุณมากครับสำหรับเรื่องนี้นะรอลุ้นนะคืนนี้นะฮะว่าเคจะเป็นผู้โชคดีของเราหรือเปล่านะกับการร่วมทริปกับเลอแปงนะ
ครับผม ครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ